บรรยากาศของบนเกาะนามินะครับ บรรยากาศหิมะตกนะครับที่เกาะนามินะครับ โปรยเลยนะครับ นะครับหนาวไม่หนาวดูเอานะครับ เนี่ยดูเอานะ2 องศา ประมาณ 2 องศามันก็ไม่ได้หนาวมากอ่ะ
มันยัง เมื่อกี้ ไม่ใช่มันยังอยู่ในกระเป๋ามึงปรับเลย
นะครับหิมะตกเลยนะครับ เกาะนามิ